สวัสดีครับพี่น้อง กับผม Winya พาเที่ยวนะครับ วันนี้ Winya พาเที่ยวสิพาพี่น้องไปแอบเบิ่งสนามบินนะ ว่าเพิ่นใกล้เปิดไปนะครับ สนามบินขอนแก่นเฮาเนี่ยนะครับ สนามบินขอนแก่นนะครับ เพิ่นใกล้เปิดไปนะครับ เพิ่นใกล้แล้วไป เพราะว่า Winya มาอัปเดต 2 เดือน 3 เดือนมาทีหนึ่ง หรือบางทีก็เดือนก็มาทีหนึ่งนะครับเนาะ Winya ก็เลยอยากฮู้ว่า ใกล้สิเปิดไป เพราะว่าช่วง Winya มาอัปเดตหว่าง 2 เดือนที่แล้วเนี่ย กำลังเคลียร์พื้นที่นะครับ กำลังเคลียร์พื้นที่ Winya ก็เลยมื้อนี้เข้ามาเมืองขอนแก่น ก็เลยสิมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งนะครับเนาะ ว่าใกล้สิเปิดไป ใกล้สิเปิดได้ไป หรืออยู่ส่ำใด พร้อมแม่น พร้อมไปแม่นบ่ครับ พร้อมผ่านพื้นที่ใกล้ๆ พร้อมไปจังซี้นะครับเนาะ เดี๋ยวค่อยติดตามไปเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว Winya สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งในสนามบินนะครับ เป็นจั่งใดแน่นะครับเนาะ ใกล้ส่ำใด ใกล้สิเปิดได้ไป หรือยังบ่ทันได้ใกล้ หรือจั่งใด คอยติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ตามไปเบิ่งครับผม ตอนนี้ Winya ก็ขับรถเข้ามานะครับ เข้ามาในซอยนะครับ ในซอยสิไปเข้าตัวสนามบินนะครับนะ นี่แหละก็ซอยเข้ามาแล้วนะครับ เลี้ยวเข้ามาแล้ว ในซอยนี่แหละ แต่ Winya สิเข้าไปเบิ่งว่าเป็นจั่งใดแน่ ว่าสนามบินขอนแก่นนี่ใกล้เปิดไป มาขอใกล้เคียงไปนะครับเนาะ เป็นจั่งใด เป็นตาเฮาได้มาชมไปนะครับเนาะ ชมขึ้นชมงามๆ ไปนะครับเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่ง อ่ะครับผม ขี่รถไปเรื่อยๆ พี่น้อง ขี่รถเข้ามาเบิ่งนะครับ นี่ก็คือทางเข้านะครับ ทางเข้าของสนามบินนะครับ ทางเข้าจากถนนที่เข้าไปขอนแก่นนะครับ เลี้ยวเข้ามาทางสนามบินนะครับนะ แต่พี่น้องผู้เคยมากอะ โอเค สิฮู้นะครับ ผู้เพิ่นบ่เคยมาสิ โอ้ย บ่ฮู้แล้วนะครับ เอากะเบิ่ง Winya นะครับ เลยหน้า เลยหมู่บ้านพฤกษามานี่แหละครับเนาะครับ เข้ามาบรรยากาศเพิ่นจะเป็นจังซี่นะครับ ทางเข้าสนามบินเพิ่นจะเป็นจังซี่นะครับเนาะ ก็สวยงามอยู่ ถนนเป็นสองเลนพุ้นละ เลนจอดอีกเลนหนึ่ง มอเตอร์ไซค์นะครับ กะดอกไม้ข้างทางก็งามประดับประดาอยู่นะครับเนาะ คอยติดตามไปเบิ่งนะครับเนาะ มาเรื่อยๆ พี่น้อง ก็เฮา อนาคตถ้าเกิดว่า FC เพิ่นได้นั่งเครื่องมาลงขอนแก่นนะครับเนาะ หรือว่าผู้สิมารับจั่งซี้ก็เข้ามาจั่งใดอาจสิได้ฮู้นะครับเนาะ อย่าพี่น้องอย่าเพิ่มเบื่อ Winya <laughs> อย่าเพิ่มเบื่อนะครับเด้อ ว่าสิโอ้ย ถ่ายแต่ขอนแก่นแต่เนาะ ว่าสิถ่ายหม่องอื่นบ่มีติครับ ก็มีอยู่ครับ ไปเมืองเลย ไปเมืองหยังก็มีอยู่นะครับ ก็ไปติดตามเบิ่งเด้อครับเด้อ ไปค้นหาเบิ่งเด้อ เมืองเลย ถนนลอยฟมลอยไฟ พวกนั้นแต่ Winya ไปมาแล้วนะครับเนาะ พา FC ไปเที่ยวมาแล้ว เอา มื้อนี้พามาเบิ่งสนามบินขอนแก่นมาใกล้เปิดยังนี่ เห็นบ่ เห็นบ่ ทางเข้าเขาเจ้าหรูหราบ่พุ้นน่ะ อึบตึกอยู่พุ้น เห็นบ่พี่น้อง อาดลาดอาดลาดเลยนะครับเนาะ นี่เห็นบ่ เข้าไปเบิ่งพี่น้อง พุ้นน่ะ เห็นบ่ จึ่งพึ่งอยู่บ่น่ะ ใกล้สิแล้วเด้พี่น้อง ว่ามันเปิดแล้วบ่นั่น โอ้ เหลือปรับถนนนะครับ เหลือปรับถนน นี่เห็นบ่ เหลือปรับถนนบางส่วนนี่เห็นบ่ บ่ทันเรียบร้อยพี่น้องเห็นบ่ โอ้ มีไดโนเสาร์ตัวใหญ่ยืนอยู่หั่น นี่ เขาเจ้าปรับภูมิทัศน์อยู่ครับเนาะ ปรับภูมิทัศน์อยู่นะครับ เดี๋ยว Winya สิพาขี่เข้ามาเบิ่งข้างในดูเป็นจั่งใดแน่ ป๊าด เครื่องบินยังมาจอดเพอเลยอยู่หั่นพี่น้อง เครื่องบินใหญ่มาจอดอยู่พี้บ่ เครื่องบินใหญ่ๆ นี่ เขาเจ้าบ่ทันออกบ่ขี่เครื่องบินนะครับเนาะ เอา เขาเจ้าไว้เข้าไปตัวนี้ปิดนะครับเนาะ ทางขวามือนี่ไปใส่ไปคุ้มหอการบิน คุ้มหอการบินนะครับ มาทางนี้เนาะ เอา เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ เลี้ยวซ้าย Winya เลี้ยวซ้ายเข้ามา ครับ เป็นจั่งใดแน่ ไปใส่ทางนี้นะครับ เข้ามาสนามบินคือเก่านะครับ เลาะสนามบินมานี่ เลาะสนามบินมานี่นะครับ นี่ พุ้นน่ะ เครื่องบินจอดเทอเลยอยู่พุ้น แล้วพี่น้องนะ เครื่องบินมีฮอดฮอพร้อม เครื่องบินพร้อมหมดโตนะครับ ก็สิเป็นที่พักของเจ้าหน้าที่เพิ่นที่ใดบูแถวนี้นะครับเนาะ ครับ บ่ทันได้ฮู้นะครับ เดี๋ยว Winya สิพาสิไปเบิ่งนะครับ โอ้ สนามบินเขาเจ้าจะพุ้นนะครับ พุ้น โอ้ ครึ่งหนึ่งอยู่ข้างหน้า เห็นบ่ พุ้น พุ้น ไอ้รันเวย์เขาเจ้าพุ้นเนาะ เอาไว้สนามบินเขาเจ้าเนาะ ครับ นี่สนามบินเขาเจ้า มีฮอจอดอยู่พุ้น ฮอเห็นบ่ครับ Winya เข้าไปบ่ได้ เขาเจ้ากั้นไว้นะครับนะ เขตหวงห้ามว่าซั่นว่า เบิ่งสิซูมฮอให้เบิ่งพี่น้อง ฮอเขาเจ้ามาเฮ็ดหยังอยู่หั่น พุ้นเห็นบ่ ติดตะข่ายเข้าไปบ่ได้ครับ พุ้น <laughs> ฮอเขาเจ้าจอดอยู่นี่ พี่เครื่องบินลำหนึ่งจอดเทอเลยอยู่พี่ โอ้ เข้าบ่ได้พี่น้องเอ้ย นะครับเนาะ ก็สิบ่เห็นจ้อย เห็นส่ำนี้ล่ะพี่น้อง นะครับ แอบถ่ายอยู่ข้างนอกเอา คอยติดตามไปเบิ่งตรงที่รองรับผู้โดยสารนะครับ ไปเบิ่ง ไปเบิ่งพี่น้อง ที่รองรับผู้โดยสารเนาะ เป็นจั่งใดนี่ สนามบินเพิ่นอยู่พี้ พู้นสนามบินเพิ่นอยู่พุ้นนะครับ พู้นเด้อ ไอ้ตรงรอรับผู้โดยสารอยู่พุ้นเด้อนะครับเนาะ ครึ่งหนึ่งอยู่พุ้นละ ขึ้นไปแล้วก็ลำหนึ่งนะครับนะ เครื่องบินขึ้นไปแล้วลำหนึ่งแล้ว พี่น้องเห็นบ่เนาะ ขึ้นไปแล้วลำหนึ่ง ขึ้นไปทางพุ้นแล้วครับ ขึ้นทางหลัง Winya นะ ขึ้นถึงเมืองพู้น พี่น้องเห็นปะ พู้นขึ้นไปแล้วครับ รีบๆๆ พุ้นนะ ขึ้นไปแล้วลำหนึ่งนะครับนะ ขึ้นไปแล้วนะครับ เอา นี่ ก็คือสนามบินเขาเจ้านี่บ่ทันได้เปิดเป็นทางการนะครับ เพราะว่าบ่ทันเรียบร้อยเนาะ นี่เห็นปะ เขาเจ้ากำลังปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นที่นะครับ ปรับพื้นที่อยู่ ปรับบริเวณนะครับ บริเวณพื้นที่ของสนามบินนะครับ ก็มีไดโนเสาร์ยืนจึ่งพึ่งอยู่นี่ เมืองขอนแก่นสิล่ะ มีเอกลักษณ์ของไดโนเสาร์นะครับ รับผู้โดยสารนะครับ ส่งผู้โดยสารขึ้นไปเทิงนะครับเนาะ เขาเจ้าให้ไปแท็กซี่เนาะ ต่อไปก็สิสะดวกสบายครับพี่น้อง ตึกจอดรถได้นี่ เนี่ย ตึกจอดรถได้อยู่ข้างในนี่ เห็นปะครับ ตึกจอดรถนะครับเนาะ ก็มารับผู้โดยสารที่ใดบ่อยู่ในนะครับ เดี๋ยวเพิ่นเปิดมื้อใดเนาะ Winya สิพามาเบิ่งนะครับเนาะ นี่แหละครับ ผู้โดยสารขาออก หมายถึงยังไง ผู้โดยสารขาออกขาเข้านี่นะครับนะ ไปดูนะครับ ครับ เนี่ยขึ้นมาสินะครับเนาะ ก็ถือว่าใกล้สิแล้วแล้วล่ะ ซ่อมเบิ่งก็ได้นะครับ เห็นบ่พี่น้อง เนี่ย อาคารเพิ่นเห็นบ่ สวยงามเลยนะครับ ตัว Winya อยู่ชั้นล่างนะครับ อยู่ชั้นล่างอยู่ตอนนี้นะครับเนาะ ชั้นล่างอยู่ นี่เข้ามาในตรงสนามบินเพิ่นแล้วนะครับเนาะ เข้ามาในสนามบินเพิ่นแล้ว อันนี้ยังอาคารเก่าอยู่ครับ อาคารเก่าอยู่เด้อ อาคารเดิมๆ อยู่นะครับเนาะ อาคารใหม่ที่ผ่านมาว่างั้นนะครับเนาะ ครับ อาคารสนามบินขอนแก่นเด้อครับเด้อ พาพี่น้องมาชมสนามบินขอนแก่นนะครับเนาะ จังไดแน่ครับ ด้านนี้ก็มีนะครับ ที่จอดรถเห็นบ่ ด้านที่พี่ย่าเคยถ่าย FC เบิ่งเนี่ยครับเนี่ย ก็หม่องจอดรถอยู่นี่ ห้าชั้นคือกันนะครับเนาะ ห้าชั้นคือกันนะครับเนาะ ครับผม สนามบินขอนแก่นนะครับเด้อ มา พามาชมสนามบินขอนแก่นว่าเปิดใช้ยัง เปิดใช้ในงานยังครับเนาะ ก็ปรากฏว่าก็ยังอยู่ครับเนาะ ยังบ่ทันเปิดใช้อาคารใหม่ เปิดใช้ยังนะครับเนาะ ปรากฏว่าบ่ทันใช้นะครับ เพิ่นยังใช้ในเก่า เพราะว่าการปรับปรุงภูมิทัศน์ยังบ่ทันแล้วพี่น้อง ยังอยู่นะครับเนาะ ก็ยังรู้สึกว่ายังหลายอยู่ บ่ทันแล้วเลยเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เขาเจ้าก็ปรับให้มันแล้วเรียบร้อยนะ ซ่อมเบิ่งเนาะ ถนนหยังจังซี่ล่ะครับเนาะ อาจสิให้มันแล้วมันทั่วกันจังซี่ เปิดเป็นทางการเนาะครับเนาะ ก็บ่ว่ากันล่ะพี่น้อง เพราะว่าอิหยังทุกอย่างอะมันบ่แล้ว ก็สิเปิดจังได๋เนาะครับเนาะ เฮาก็คอยติดตามเบิ่งพี่น้อง เดี๋ยว Winya ก็สิพยายามมาเกาะติดเรื่อยๆ นะ เกาะติดสถานการณ์สนามบินขอนแก่นนะครับเนาะ ว่าเป็นจั่งใดแน่ ถ้าเขาเจ้าเปิดใช้มื้อใด Winya มาก็คือสิเห็นนะครับ บรรยากาศหม่องจอดรถเป็นจั่งใด คือสิกว้างขวางข้างในนะครับเนาะ แล้วก็ Winya สิเข้าไปถ่ายหม่องจอดรถแน่ ที่รอรับผู้โดยสารแน่สินะครับ นี่เห็นบ่ ก็ยังบ่ทันแล้วเด้ครับเนี่ย ยังเฮ็ดอยู่เห็นบ่ ก็ถือว่าเขาเจ้าบ่ทันเรียบร้อยนะครับเนาะ บ่โดนพี่น้อง ผมว่าปีใหม่นี่ล่ะ แต่ว่าปีหน้านี่แล้วแท้แน่นอนพี่น้อง เนี่ย ปรับถนนอิหยังอยู่ไหม เบิ่งมือ เห็นบ่ ยังปรับถนนอยู่ไหมพี่น้องเนาะ ยังปรับถนนอยู่ไหมครับเนาะ ก็ถือว่าบ่ทันแล้วเรียบร้อยนะครับเนาะ ครับ บ่ทันพร้อม บ่ทันพร้อมเนาะ ถ้าเกิดว่าแล้วแล้วเนี่ย ตรงนี้ก็สิบ่มีนะครับ ตรงกั้นไว้นี่ก็สิบ่มี หนทางก็สิแล่น ก็สิเป็นจั่งใดคอยติดตามเบิ่งพี่น้อง Winya ว่านี่ต้องสุดยอดแล้วครับเนาะ กว้างขวางแล้วก็เจริญเติบโตเจริญนะครับเนาะ ความเจริญของเขาเจ้าก็สิเจริญนะครับเนาะ ทางรถนะ เป็นอาคารใหม่นะครับ เบิ่นอยู่ทางเนี้ย ทางใน Winya นะครับเนาะ ครับ ทางขวามือ Winya นะครับ มันตัวที่เฮาอาจสิ FC อาจสิแนมบ่เห็น เพราะว่าติดทางขึ้นนะครับ ติดทางขึ้นเนาะ ติดทางขึ้นอาคารเพิ่นเนาะ อาคารรับผู้โดยสารนะครับเนาะ ติดทางขึ้นเพิ่น ครับ แล้วเด้อ อาคารเพิ่นก็แล้วเด้อ ถือว่าแล้วเด้อครับ ถือว่าแล้วเด้อ อาคารเพิ่นงามได้ไหมนะครับ เนี่ย นานาชาติเด้อครับ ขอนแก่นพุ้นเด้อครับ สนามบินนานาชาติพุ้นเด้อครับ พี่น้อง สนามบินนานาชาติขอนแก่นพุ้นเด้ เห็นบ่เนี่ย เห็นบ่พี่น้อง ท่าอากาศยานนานาชาติขอนแก่นไหมครับเนาะ เห็นบ่ แต่เพิ่นบ่ทันเปิดให้คนเข้าไปชมเนาะ ที่จอดรถเห็นบ่พี่น้อง ที่จอดรถสวยงามเลยเห็นบ่ ใหญ่เลยแหละครับ สวยงามเลยล่ะเนาะ สวยงาม บ่ทันเปิด บ่ทันเปิดใช้นะครับเนาะ ก็ถือว่าสักมื้อหนึ่งนะครับ เบิ่งเขาเจ้าเปิด Winya สิพาพี่น้องมาชมอยู่นะครับเนาะ นี่เห็นบ่ ปรับภูมิทัศน์อยู่ แถวนี้บ่ทันแล้วอยู่ เห็นบ่ นี่ทางเข้าสนามบินนะครับเนาะ เนี่ยก็ยังปรับอยู่ครับ ยังบ่ทันได้มีปลูกหญ้า บ่ทันได้ปลูกเนาะ ปลูกหญ้าแล้วคือสิดีอยู่ดอกนะครับเนาะ ปลูกหญ้าปลูกหยังแล้วก็สิดีอยู่ดอก หญ้าว่านะครับเนาะ โอ้ ครับ คุณน่ะ จึ่งพึ่งอยู่เนาะ เห็นบ่ ครับ บ่ทันแล้วดีนะครับพี่น้องเนาะ ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง แต่ว่าสนามบินขอนแก่นเฮาบ่ทันแล้วเนาะ ตอนนี้นะครับเนาะ ครับ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง เดี๋ยว Winya คันเขาเจ้าเปิดมื้อใด Winya ก็อาจสิมานะครับ พา FC มาติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ปรากฏว่าบ่ทันได้เปิดนะครับ สนามบินขอนแก่นก็บ่ทันได้เปิดเป็นทางการนะครับเนาะ อาคารใหม่ที่เพิ่นสร้างแล้วก็บ่ทันแล้วนะครับนะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ก็มาอัปเดตเรื่อยๆ เนาะ มาอัปเดต FC เบิ่งนะครับเนาะ ว่าจะเปิดมื้อใดบ่แน่ Winya สิพา FC มาติดตามนะครับเนาะ บรรยากาศนะครับ Winya บ่ขึ้นไปเทิงอาคารเก่านะครับ อาคารเก่าสิบ่ขึ้นไปนะครับ เพราะว่าฮ้อน แดดฮ้อนนะครับเนาะ Winya ก็เลยมาเลาะนะครับ เป็นเกษตรนะครับ เครื่องบินเกษตรกรนะครับ เครื่องบิน โอ้ แสดงเครื่องบินเฮ็ดฝนเทียมเนาะ Winya ว่าแสดงเครื่องบินเฮ็ดฝนเทียมนะครับเนาะ เครื่องบินลำนี้เนาะ แสดงว่าเป็นเฮ็ดฝนเทียมนะครับ เป็นเขตหวงห้ามเห็นบ่ พื้นที่หวงห้ามเห็นบ่ เพิ่นก็สิห้ามนะครับเนาะ ห้ามบ่ให้นั่น Winya บ่เข้าใจว่าเครื่องบินที่เขาเจ้าจอดอยู่นี่ เป็นเครื่องบินเกษตร ฮอคือกันบ่ครับ สีคล้ายๆ กันเนาะ เรียกว่าเกษตรกรนะครับเนาะ ยายเบิ่ง ซ่อมเบิ่งแล้วนะครับเนาะ จับบ่ได้ ครับ เครื่องบินมาลงนะครับ ลำหนึ่งนะครับ ครับ ปรากฏว่าพา FC มาติดตามเบิ่งสนามบินขอนแก่นนะครับ ว่าเขาจะเปิดไป ก็ถือว่าอาคารใหม่ที่สร้างก็บ่ทันเปิดนะครับนะ บ่ทันเปิดใช้ บ่ทันเปิดให้ผู้โดยสารเข้านะครับ ก็คอยติดตามเบิ่งนะครับพี่น้อง ก็ Winya ก็สิพยายามเกาะติดว่าสนามบินขอนแก่นมื้อใดสิเปิดนะครับนะ คอยติดตามเบิ่ง ถ้าเปิดมื้อใด Winya สิพา FC มาเบิ่งนะครับเนาะ ครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้อง ก็ขอให้ FC กำลังใจ Winya นะครับ มาคอยติดตามเบิ่งสถานที่ต่างๆ หรือพาไปเที่ยวต่างๆ นะครับเนาะ แล้วก็พาไปชมสถานที่สวยๆ พาไปชมจังหวัดงามๆ น้ำตกงาม หรือว่าภูเขางามๆ นะครับ แถวเมืองเลยนะ แถวกาฬสินธุ์ แถวนั้นพุ้นนะครับเนาะ เอาคอยติดตามเบิ่งนะครับเนาะ คลิปหน้า Winya จะพา FC เที่ยวไส คอยติดตามเบิ่งนะครับ คลิปนี้ Winya ก็มีหยังหลาย ก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามนะครับเนาะ กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ คลิปหน้าเจอกันนะครับเนาะ